ลมเย็นมากครับตอนนี้ ลมเย็นพัดมา จากตะวันตก ค่ำคืนนี้ที่ผาหัวนาคครับ แปลงร่างรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป้าหมายปลายทางของเราวันนี้ จะไป จอดพักค้างกันที่ผาหัวนาคครับ ผาหัวนาคนั้นเราเคยมาน่าจะสามครั้งหรือมากกว่านั้นแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่สี่ เส้นทางที่ไปก็ ขึ้นเขาอะครับ อันนี้จากจุดนี้น้ำตกตาดโตนอยู่อีก สามจุดสอง กิโลเมตร น้ำตกตาดโตน ตรงไปนะครับ ก็คือเบี่ยงขวา แต่ว่ามอหินขาวซึ่งเป็นทางเดียวกับที่จะไปผาหัวนาคต้องเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้าย นี่ครับแยกซ้ายที่ไปมอหินขาวระยะทาง เก้าจุดหนึ่ง กิโลเมตร ด้านขวาจะเป็นแผงขายผลไม้และก็พืชผลของพี่น้องนะครับ เราเลี้ยวซ้ายแยกนี้นะครับ จุดสังเกตก็คือวัด พุทธรูปสีทองนะครับ ที่กล่าวถึงมอหินขาวบ่อยๆนะครับ ก็คือเส้นทางที่จะไป ผาหัวนาคกับมอหินขาวเนี่ยมันที่เดียวกันเส้นทางเดียวกันนะครับ อันนี้ผาหัวนาค สิบเอ็ดจุดแปด กิโลเมตร ก็คือก่อนถึงผาหัวนาคเนี่ยมันจะถึงมอหินขาวก่อนนะครับ จากนั้นการมาพักค้างหรือมาเที่ยวผาหัวนาคเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ แวะเที่ยวที่มอหินขาวด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นแยกเข้าไปมอหินขาว นี่คือมอหินขาว ชื่อเล่นก็คือสโตนเฮนจ์เมืองไทยนะครับ เป็นกลุ่มแท่งหิน ขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมอหินขาวจะมาเก็บพรุ่งนี้เก็บภาพนะครับ เก็บภาพพรุ่งนี้ อันนี้แวะให้ดูก่อนว่าถ้าใครมาผาหัวนาคเนี่ยจะผ่านมอหินขาวก่อน ไปเดี๋ยวไปจุดกางเต็นท์หลักของเรา อีกจุดน่าสนใจจุดหนึ่งนะครับ ก็จะไม่แวะเหมือนกัน อันนี้เป็นกลุ่มหินโขลงช้าง นะครับ เป็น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 กองก้อนหินโดยธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้แวะครับ พรุ่งนี้ขากลับจะแวะ รู้สึกว่าเราจะใกล้ถึงปลายทางแล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับ เติมแป้งกันละ เติมแป้งแสดงว่าใกล้ถึงละ จุดนี้เป็นหินต้นไทรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแวะ อ่ะถึงแล้วครับ ฮอดแล้วภาษาอีสานผาหัวนาค ฮอดแล้วก็คือถึงแล้ว ด่านเก็บค่าบริการ บริการหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ สองคนรถหนึ่งคันหนึ่งคืน
ขอบัตรประชาชนด้วยนะคะหนึ่งคน
มีมีเข้าไปเยอะยังครับวันนี้ครับ
วันนี้พักแรมยังไม่เยอะค่ะ
ยังไม่เยอะเหรออ๋อ
น่าจะประปรายเพราะว่าเขากลับกันหมดแล้ว
ครับ จุดกางเต็นท์มีสองจุดนะครับจุดแรกเขาเรียกว่าดงสน อยู่ข้างหน้านี่แหละครับ ซึ่งในส่วนของรถแคมป์รถบ้านเนี่ยกำหนดให้จอดในพื้นที่ฝั่งซ้ายของตรงนี้นะครับลานจอดรถบ้าน ต้องไปจอดในเนี้ย ส่วนพวกกางเต็นท์นะครับก็ฝั่งขวา เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาจอดทางนี้แหละครับแต่เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน เข้าไปข้างใน เข้าไปอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของผาหัวนาค อันนี้คือแคมป์ดงสนนะครับ จุดสังเกตก็คือมีต้นสนเยอะๆ นี่ครับฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นโซนกางเต็นท์ อีกโซนหนึ่งนะครับสำหรับกางเต็นท์เท่านั้นนะครับรถแคมป์จอดไม่ได้นะครับ ห้องน้ำหลายห้องอยู่ครับ เดี๋ยวเราตรงไปข้างใน โซนสำหรับ กางเต็นท์ ในส่วนของผาหัวนาคนะครับ ถ้ากางเต็นท์ของแคมป์ดงสนก็จะเป็นจุดแรกครับที่วิ่งผ่านเข้ามา เต็นท์ที่กางอยู่ตอนนี้เป็นเต็นท์ของอุทยานนะครับ วันนี้วันจันทร์ นะครับ โอ้นสกายวอล์กสร้างใหม่ เดี๋ยวเราต้องเดินมา ตอนนี้ขับรถกลับนะครับกลับลงไปตรงดงสน เดินไปอยู่นะ เดินได้อยู่มั้ง ห้ากิโลก็เดินมาแล้วไปดูดอกกระเจียว นี่เป็นขากลับวิ่งออกมาครับฝั่งซ้ายคือดงสน เห็นต้นสนไหมครับเป็นจุดกางเต็นท์ ตรงนี้เขาเรียกเป็นแคมป์ดงสน นักท่องเที่ยวกางเต็นท์จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับส่วนฝั่งขวานี่กำหนดชัดเจนเลยว่าเป็นพื้นที่ของ รถบ้านนะครับ คาแคมป์รถบ้าน ไปเดี๋ยวเราลงไปหาที่จอด จอดรถแล้วครับ เหนื่อยเลยครับเมื่อคืนไปนอนที่ อ่าไทรทองมานะครับ เช้านี้ตัดสินใจย้าย ขยับมาผาหัวนาค เดี๋ยวก็แปลงร่างรถเราก่อน แปลงร่างรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จุดนอนคืนนี้อุทยานแห่งชาติ ภูแลนคาครับ เราอยู่ที่ผาหัวนาค ครับ จากโซนที่เห็นตรงนั้นก็คือลานจอดรถแคมป์นะครับ แล้วก็ฝั่งตะวันตกจะเป็นดงสน แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตอ้อมกลับมา ฝั่งนี้จะเป็นโซน ทำความสะอาดนะครับ ล้างจานชาม ภาชนะ แล้วก็ถัดไปจะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำแยกชายหญิงนะครับ ผู้หญิงอยู่ฝั่งซ้าย ผู้ชายอยู่ฝั่งขวา มี ที่ล้างมือนะครับ เป็นโถ หนึ่งสอง สามอันนี้เป็นห้องอาบนะครับห้องอาบแล้วก็ห้องสุขา สามห้อง ส่วนนี้เป็นลานกางเต็นท์ ดงสนนะครับ มีนักท่องเที่ยวทยอยมา หลายรายแล้ว แคมป์ดงสน
ใช่บอกว่าเขาสวยเลยนะ
แคมป์ดงสน ต้นสนเยอะนะครับ เดี๋ยวเดินทะลุข้ามไป ฝั่ง ตรงข้ามก็คือ ห้องน้ำ เดินไป เดินไป กำลังเดินขึ้นไปสู่จุด ที่เรียกว่าผาหัวนาคนะครับ เป็นทางขึ้นนะครับ เป็นทางเอียงขึ้น เจ็บ อ่าอันนี้เป็นป้ายครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติผาหัวนาค อันนี้น่าจะสร้างเมื่อปีนี้แหละครับ ผาหัวนาค Nature Trail ทางนี้เป็นทางเดินลงไป ศึกษาเส้นทางธรรมชาตินะครับ
ไปอยู่นะ
แต่เห็นเงื่อนไขกติกา ติดไว้อยู่ตรงล่างซ้าย ติดต่อลงทะเบียน ก่อนเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ นั่นแปลว่าเราไปเองไม่ได้ครับ ต้องสอบถามข้อมูลขออนุญาตหรือรับทราบรายละเอียดทั้งหมด เส้นทางศึกษาธรรมชาติผาหัวนาค ระยะทาง สองจุดหกหก กิโลเมตร โอ้โห นี่คือจุดจุดเริ่มต้นครับ ไปดูนักพรวนดินธรรมชาติ หมูป่า สู่ป่าดั้งเดิมประตูสู่บรรพกาล โอเอซิสกลางผืนป่า พรานหินเลือกไม้พรานหิน ร้อยล้านปี จินตนาการผ่านหินร้อยล้านปีอิงอาศัยตามธรรมชาติหินดินป่าเต็งรัง อ้อมกอดแห่งพื้นป่าแล้วก็เดินย้อนกลับมา เถาวัลย์พันเกี่ยวสรรพชีวิต ความจริงจากแผ่นหิน ลมหายใจในผืนป่า แล้วก็วกอ้อมกลับมายังจุดสิ้นสุด ตรงจุดชมวิว นะครับ เป็นจุดชมวิวอันสุดท้าย เดินเท้าต่อขึ้นไปอีกครับ ฝั่งซ้ายมือเป็นที่ทำการอุทยานแห่งชาตินะครับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ตรงนั้นจะเป็นลานจอดรถ ตรงนี้มีจุดถ่ายรูปเยอะเลยครับ อันนี้เป็นลานจอดรถสำหรับผู้ กางเต็นท์ทางนู้นนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดู อันนี้ชื่อว่า มองเบิงตะเว้น สถานที่ดูดวงอาทิตย์นั่นเอง ชิงช้าไหมเธอ
ต้องให้บัง
เออบังคุณหน่อยไม่ได้ไงวะ
บัง
ฮะ เป็น
เป็น
แนวนอนแนวตัวไม่เอาเลย แนวนอนก็ได้เจ๊ผมตั้งไว้มันพออยู่แล้วแหละ
<laughs> ฝั่งนี้บันไดครับ สวเราบอกว่าขึ้นทางลาดสะดวกกว่า ป้ายรายละเอียดข้อมูลครับ ขวาสุดคือพลานหิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปี ต่อมาเป็นสันเขารูปอิโต้ภูแลนคา อ่างเก็บน้ำ ห้วยขามเท่า ที่ราบเกษตรสมบูรณ์ อำเภอหนองบัวแดง ภูเขียว อ่างเก็บน้ำห้วยเดือ ไหมมีอะไร น่าสนใจ ประวัติ ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็จริงๆ กำหนดไว้ให้เป็นที่จอดของผู้ที่มากางเต็นท์ด้วยนะครับ แล้วก็นี้เป็นจุดบริการกางเต็นท์อาคารหลังนี้ ก็คือให้เช่าเต็นท์ของสำนักงาน สำหรับใครที่ไม่ได้เอาเต็นท์มาด้วยนะครับ เป็นเต็นท์ของอุทยาน นี่ครับ พื้นที่กางเต็นท์ ผาหัวนาคนะครับ อยู่ลึกเข้ามา มากกว่าแคมป์ดงสน จะเป็นชั้นๆนะครับลดลดหลั่นกันลงไป เคยมากางอยู่ น่าจะยังต่ำสามครั้งครับ จำได้มาครั้งแรก มาทดสอบเต็นท์ ไปกางทับรังมดครับ เออจำได้ไหมไปกางทับรังมดอ่ะ
เป็นงั้นจำได้ดีเลย
นี่
สองหลังกันเลยทีเดียว
เป็นประทับใจมากเลยนะครับไม่ได้นอนทั้งคืนเลยครับ
ครั้งแรก
กางกางเต็นท์สองหลังด้วย
ฉลองเต็นท์ใหม่
ฉลองเต็นท์ใหม่กับเอาเต็นท์เก่ามาครับไม่ได้นอนสักเต็นท์เลยครับ มดเต็มเต็ม เดี๋ยวพาไปสำรวจห้องน้ำครับห้องน้ำในส่วนของลาน ลานกางเต็นท์ผาหัวนาค ห้องน้ำผู้หญิงอยู่ฝั่งขวานะครับ ห้องน้ำ คนพิการคนชรานะครับหรือคนตั้งครรภ์อยู่ตรงกลางอันนี้ห้องน้ำชาย อ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้าแปรงฟัน ปัสสาวะแล้วก็ห้องน้ำทั้งหมดหกห้องครับ เป็นห้องอาบห้องอาบ ห้องอาบฝั่งขวาเป็นสุขาครับ สุขาแบบ ชักโครกทั้งหมดเลยนะครับ ครับนี่คือห้องน้ำของ จุดกางเต็นท์ผาหัวนาค เดินต่อไปอีกครับ ฝั่งขวาเป็นจุดชมวิวผาหัวนาค และก็มีลานจอดรถอีกหนึ่งแห่ง มีป้ายขนาดใหญ่ตรงนู้นนะครับ โหมอก บอกฮัก มักหลายภูแลนคา เดี๋ยวขึ้นไป ผาหัวนาคกันครับ จุดชมวิวผาหัวนาค ไปตามเส้นทาง เคยมาครั้งที่มีหมอกมากๆนะครับ มานั่งอยู่ริมผาตรงนี้นะครับ ตอนเช้า อากาศเย็นมาก หมอกพัดขึ้นมา ในที่นั่งสบายเลยนะเธอ
ที่ประจำมาตรงนี้นะเมื่อไหร่ก็ต้องนั่งตรงนี้พักเหนื่อย
ทำเลทอง
สวยงามมาก
ลมเย็นมากครับตอนนี้ ลมเย็นพัดมา จากตะวันตก ตอนนี้กำลังเดินทางกลับไปรถนะครับ เราอยู่ที่จุดที่ชื่อว่าผาหัวนาค แต่รถเราอยู่ที่แค้มป์ดงสน อ่ะ เดิน เหนื่อยไหมล่ะ
เหนื่อยแล้ววันนี้
เหนื่อยวันนี้เหนื่อย
เดินขึ้นเดินลง
เดินขึ้นเดินลง
ตั้งแต่เช้ายันค่ำกันเลยทีเดียว
ครับ ถ้าทางจะเหมาลานนะครับ ลานรถแคมป์ ตอนนี้ค่ำแล้ว อากาศเย็นลงแล้วยังไม่มีเพื่อนร่วมลานเลยครับ การเหมาลานไม่เกี่ยวกับสถานะการเงิน หรือ สิทธิ วี ไอ พี ใดๆ แค่มาให้ถูกวัน หรืออาจจะมาไม่ถูกวัน มาวันที่ชาวบ้านเขาไม่มากัน เราก็เหมาลานได้ มาเก็บค่าคุ้มครองหรือเปล่าเนี่ย รอก่อน ยังไม่เสร็จ นั่งรออยู่ตรงนั้นแหละแป๊บนึง เสร็จแล้วจะเรียก